สวัสดีครับ วันนี้ เราจะมาวิเคราะห์สถานการณ์ ในประเทศพม่า หลังจากที่ นายกรัฐมนตรีฮุนเซน ซึ่งปีนี้ กัมพูชา เป็นประธานอาเซียน นายกรัฐมนตรีฮุนเซนเดินทางเข้าไปเยือนพม่า ซึ่งเป็นการทูต ที่ ยากที่จะเคยเห็นมาก่อน เนื่องจากว่า ขณะนี้นานาชาติ เกือบทั้งโลก ได้บอยคอต รัฐบาลจากการรัฐประหารของพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ และ พฤติกรรม การรักษาอำนาจ ของ พลเอกอาวุโสมินอองไลน์และพรรคพวก ก็กระทำการอย่างโหดเหี้ยม ต่อพี่น้องชาวพม่า ประมาณการตัวเลขอย่างไม่เป็นทางการ วันนี้มีชาวพม่า โดยเฉพาะเยาวชนคนหนุ่มสาว ถูกสังหารไปแล้วมากกว่า หนึ่งพัน สี่ร้อย คน คนบาดเจ็บอีก หลายหมื่นคน และพฤติกรรมของ รัฐบาลเผด็จการของพลเอกมินอองไลน์นั้น ก็ใช้วิธีการปราบปราม ทำสงคราม กับ คนที่ต่อต้านไม่ว่าจะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ หรือ กลุ่มคนหนุ่มสาวชาวพม่า รบกันทำสงครามกัน อย่างชนิดที่ว่า เหมือน ไม่ใช่เพื่อนร่วมชาติ เหมือน ไม่ใช่พี่น้องร่วมชาติ พฤติกรรมอย่างนี้มีคนไปฟ้องต่อศาลอาญาระหว่างประเทศ ว่า พลเอกอาวุโสมินอองไลน์และคณะเป็นอาชญากรสงคราม ซึ่งจุดจบนั้นคงไม่แตกต่างจาก อาชญากรสงครามคนอื่นๆ เช่น อดีตประธานาธิบดีของเซอร์เบีย สโลโบดาน มิโลเซวิช หรือนายทหารของเซอร์เบียที่ปฏิบัติการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ คนมุสลิมในเซอร์เบีย จุดจบของพลเอกอาวุโสมินอองไลน์คงไม่ต่างกัน แต่มันเกิดคำถามขึ้นว่า แล้วทำไม นายกรัฐมนตรีฮุนเซน ซึ่งถือว่าเป็นนายกรัฐมนตรีที่ดำรงตำแหน่งยาวนานที่สุดในอาเซียนแล้ว และอาจจะเป็นนายกรัฐมนตรีที่ดำรงตำแหน่ง ยาวนานที่สุดในโลกก็ว่าได้ ทำไมจึงใช้วิธีทางทางการทูต ในการที่จะบุกเข้าไป พบ กับ ผู้นำเผด็จการอันเหี้ยมโหด ของพม่าในปัจจุบัน หลายท่านเกิดข้อสงสัย ผมจะประเมินวิธีการและความคิดของ นายกรัฐมนตรีฮุนเซนให้ท่านทั้งหลายได้ เห็นภาพว่า ทำไม นายกรัฐมนตรีฮุนเซน ซึ่ง เป็นคนที่มีประสบการณ์ทางการเมืองมากและท่านก็ผ่านสงครามกลางเมืองที่เกิดขึ้น ใน ประเทศกัมพูชา การรบกันระหว่างเขมรแดง การรบกันระหว่างกองทัพเวียดนามที่สนับสนุน เขมรเฮงสำลี มีคนเสียชีวิตมากกว่าสองล้านคน นั่นคือประสบการณ์ที่ท่านผ่านมาแล้ว ถ้าเรามองว่าการทำงานทางการเมืองการทูตครั้งนี้ของนายกรัฐมนตรีฮุนเซน โดยไม่มีเบื้องหลัง ก็ถือว่า นายกรัฐมนตรีฮุนเซน น่าจะใช้ประสบการณ์ของตนในอดีต ไปพูดจาอธิบายโน้มน้าวหรือ เกลี้ยกล่อม ให้ พลเอกอาวุโสมินอองไลน์ได้เห็นถึงพิษภัย ได้เห็นถึงหายนะของสงครามกลางเมือง แต่ถ้าหากเรามองว่า หลังของนายกรัฐมนตรีฮุนเซน มีประเทศมหาอำนาจ บางประเทศหนุนหลังอยู่ นั่นก็จะตีความไปอีกอย่างหนึ่ง ผมต้องบอกท่านทั้งหลายครับ เรื่องนี้เป็นทั้งสองกรณี อย่างกรณีแรกการทูตแบบที่สมเด็จฮุนเซนทำอยู่นี้ก็คือการทูตแบบคาร์บอยคือบุกเข้าไปคุยแล้วก็เจรจาเลย หลักคิดง่ายๆก็คือว่า ถ้ามีคนทะเลาะกันอยู่ เรามัวแต่ยืนมองอยู่ข้างนอก คนที่ทะเลาะกันในบ้านก็คงจะฆ่ากันทำร้ายกันจนบาดเจ็บเสียชีวิตเพราะไม่มีใครเข้าไปห้ามปราม ถ้าจะมองอย่างนี้ก็ได้ ส่วนในประการที่สอง ต้องยอมรับว่าเบื้องหลังของสมเด็จฮุนเซนนั้นก็คือรัฐบาลจีน รัฐบาลจีนมีผลประโยชน์มากมายในพม่า รัฐบาลจีนมีผลประโยชน์มากมายในกัมพูชา และ รัฐบาลจีนก็ค้ำบัลลังก์สมเด็จฮุนเซน ในขณะเดียวกันรัฐบาลจีนก็โน้มเอียงไปสนับสนุนพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ เรียกว่าสนับสนุนอย่าง ออกหน้าออกตาก็ว่าได้ โดยเฉพาะข่าวลือที่รัฐบาลจีนได้ส่งทหารเข้าไปคุ้มครองผลประโยชน์ของตนเองทั้งท่อก๊าซจากยะไข่ซึ่งไปที่คุนหมิงทั้งธุรกิจของพ่อค้านักลงทุนชาวจีนที่มีมากมายมหาศาลในพม่า มีข่าวลือกันหนาหูว่ารัฐบาลจีนส่งทหารเข้าไปคุ้มครองมากกว่าแสนนาย นี่ไงครับคือเหตุที่ สมเด็จฮุนเซนท่านจะต้อง ทำการเมืองแบบคาวบอยต้องรีบคุยรีบเจรจาอย่างน้อย ก็ได้ทำตามที่ ผู้อยู่เบื้องหลังท่านผู้สนับสนุนท่านอย่างรัฐบาลจีนต้องการ และอย่างน้อยที่สุดท่านก็ยังสามารถไปพูดคุยอธิบาย ให้เห็นถึง พิษร้ายภัยพิบัติจากสงครามกลางเมืองที่ ท่านเคยผ่านเหตุการณ์นั้นมาแล้ว สถานการณ์วันนี้ต้องบอกว่าถ้อยแถลงของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ ของกัมพูชานั้นชัดเจน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของกัมพูชา ได้แถลงอย่างชัดเจนว่า วันนี้ องค์ประกอบ ของสงครามกลางเมืองในพม่านั้น มีครบทุกด้าน และจะกลายเป็นสงครามกลางเมืองขนาดใหญ่ที่สุด ถ้าจะเทียบเคียงได้อาจจะ เกือบเท่าสงครามเวียดนาม ในสถานการณ์อย่างนี้ถ้าหากเกิดสงครามกลางเมืองใหญ่ที่สุดขึ้นอีกครั้งหนึ่งในภูมิภาคอาเซียน ผู้ที่ได้รับผลกระทบ ย่อมหนีไม่พ้น ประชาคมอาเซียนแน่นอนและประเทศไทยของเราก็คงหนีไม่พ้นจาก ผลกระทบ ร้ายแรงที่จะเกิดขึ้นตลอดแนวชายแดน ผมต้องอธิบายให้ท่านทั้งหลายฟังว่าวันนี้การก่อรูปของสงครามกลางเมืองในพม่านั้น บอกเลยว่า เต็มรูปแบบ ต่างฝ่ายต่างลอบสังหารลอบโจมตีซึ่งกันและกัน ผมต้องย้ำให้ท่านทั้งหลายเนี่ยได้รู้ว่า ในความเป็นจริงแล้วไม่มีกองทัพใดในโลก จะเอาชนะได้หาก ประชาชนไม่สนับสนุน ประชาชนนั้น หมายถึงประชาชนที่อยู่ในพื้นที่สู้รบ และประชาชนที่อยู่นอกพื้นที่สู้รบ เป็นอย่างนี้ตลอดครับ สหภาพโซเวียต ก็ได้ประสบภัยเรื่องนี้มาแล้วในสงครามอัฟกานิสถาน สหรัฐอเมริกาก็เจอมาแล้วในสงครามเวียดนาม สหภาพโซเวียต และสหรัฐอเมริกา ได้รู้ ผลร้ายของการไม่สนับสนุน กองทัพของตนของคน ที่อยู่ในพื้นที่ เหตุการณ์ในอิรัก เหตุการณ์ในอัฟกานิสถาน เหตุการณ์ในซีเรีย ล้วนแล้วแต่ เป็นสิ่งบอกเหตุสำคัญว่า ถ้าประชาชนไม่สนับสนุน โอกาส ที่ กองทัพจะรบชนะนั้นไม่มีทาง ท่านทั้งหลายครับ วันนี้การต่อสู้ ในสมรภูมิพม่านั้นดุเดือดมาก การลอบสังหารการก่อวินาศกรรมมีอยู่ตลอดเวลา ลักษณะการสู้รบของกองทัพ ของเผด็จการมินออนไลน์นั้นก็ไม่สามารถจะยึดครองพื้นที่ได้ เพียงแต่ใช้ กองกำลังทางอากาศ เฮลิคอปเตอร์ gunship บินเข้าไปโจมตีเป้าหมาย เครื่องบินมิกยี่สิบเก้าเครื่องบินซูสามสิบบินเข้าไปทิ้งระเบิดในพื้นที่เป้าหมายของฝ่าย ที่ต่อต้านเผด็จการหรือกองกำลังฝ่ายประชาธิปไตยที่อยู่ตามภูมิภาคต่างๆสิ่งที่บอกเหตุชัดเจนที่สุดก็คือว่าการเคลื่อนกำลังเข้าไปในพื้นที่ ของ กองกำลังเผด็จการมินออนไลน์นั้น เต็มไปด้วยพยานอันตราย ทหาร เผด็จการมินออนไลน์จะเคลื่อนเข้าไปที่ไหน ประชาชนจะอพยพหนีออกจากหมู่บ้านนั้นหนีออกจากเมืองนั้นกลายเป็นเมืองร้าง และขณะเดียวกัน เวลาที่กองกำลังเหล่านั้นถอนตัวออกจากพื้นที่ ก็จะถูกซุ่มโจมตีจะถูกลอบทำร้ายจนบาดเจ็บเสียชีวิตจำนวนมาก นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น การต่อสู้วันนี้การก่อวินาศกรรมวันนี้กระจายไปทั่วพื้นที่พม่า หลายคน ที่สนับสนุนในแนวทางเผด็จการเชื่อว่าสุดท้ายแล้วมินออนไลน์จะชนะ แต่ผมขอบอกกับท่านทั้งหลายว่า วันนี้ เศรษฐกิจพม่ากำลังล่ม รัฐบาลมินออนไลน์ ขาดเงิน จะต้องขาย ธนบัตรดอลลาร์ ที่รัฐบาลเก็บไว้ในแบงก์ชาติพม่าออกมาเพื่อพยุงค่าเงินที่กำลังไร้ค่าไร้ค่าลงไปเรื่อยๆ ในขณะที่พม่าวันนี้มีรัฐบาลอยู่สองรัฐบาลก็คือรัฐบาลจากการยึดอำนาจของพลเอกอาวุโสมินออนไลน์หรือรัฐบาล เอส เอ ซี และรัฐบาลหนึ่ง ที่เป็นรัฐบาลต่อเนื่องจากการเลือกตั้งจากชัยชนะของพรรค เอ็น แอล ดี ก็คือรัฐบาล เอ็น ยู จี หรือรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติ ทุกหมู่บ้าน ทุกพื้นที่ จะมีคนของสองหน่วยนี้คอยห้ำหั่นกันอยู่ตลอดเวลา วันใดที่เผด็จการมินออนไลน์ตั้งผู้ใหญ่บ้านหรือตั้งกำนันขึ้นหัวหน้าหมู่บ้านขึ้นหัวหน้าชุมชนขึ้น ฝ่ายกองกำลังของฝ่ายประชาธิปไตยก็จะเข้ามาลอบสังหารลอบทำร้ายคนเหล่านั้นจนคนเหล่านั้นต้องลาออก วันนี้ประเทศพม่าจึงไร้ขื่อแป สถานการณ์อย่างนี้ มันก็ตรงกับ ข้อสรุป ของ รัฐมนตรีต่างประเทศกัมพูชาว่า กองทัพพม่าเองจะเป็นผู้ที่ รักษาประตูไม่ให้ กองทัพต่างชาติเข้าไปในประเทศ หากกองทัพพม่า ถลำลึกจาก การเป็นกองกำลังทหารของประเทศ กลายเป็นกองโจร ความชอบธรรมในการที่จะยกกำลัง จากนานาชาติ เข้าไปรักษาสันติภาพเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในซูดานเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในอีกหลายๆประเทศทั่วโลกนั้นก็มีโอกาสเป็นไปได้ ถึงแม้ว่าการอนุมัติใช้กำลังจะต้องผ่านความเห็นชอบของ ยู เอ็น เอส ซี หรือคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ แต่จริงๆแล้ว สถานการณ์ มันจะเป็นตัวบีบบังคับ ให้ชาติมหาอำนาจซึ่งถือหางกันคนละฝ่าย ต้องยอมรับว่าถ้าไม่เอาพม่าออกจากวิกฤตการสงครามกลางเมือง จะไม่มีใครได้อะไรเลย เหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นในซีเรียมาแล้ว เหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นในอัฟกานิสถานมาแล้ว เหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นในอิรักมาแล้ว และเหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นในหลายๆประเทศในแถบแอฟริกา ดังนั้น จึงต้องสรุปทิ้งท้าย ผลการเยือนกัมพูชาของนายกรัฐมนตรีฮุนเซนก็คือ สิ่ง ที่จะเกิดขึ้นต่อไปจากนี้เป็นการตัดสินใจของ กองทัพพม่า ล้วนๆว่ากองทัพพม่าจะเลือกยืนอยู่ข้างเผด็จการมินอองไลน์หรือกองทัพพม่าจะตัดสินใจถอนตัว ออกจาก พลเอกอาวุโสมินอองไลน์ วันนั้น อีกไม่นานจะมาถึง เราจะได้เห็นกองทัพพม่ากลายเป็นกองโจร หรือเราจะได้เห็นกองทัพพม่าเข้าทำการยึดอำนาจต่อจากพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ หรือเราจะได้เห็นกองทัพพม่าแตกออกเป็นสองส่วน อีกไม่นานเราจะเห็นภาพนั้น